สวัสดีครับพี่น้องเซียนเนเซียนปลา หากินคือเก่าครับวันนี้ เอาเริ่มแล้วครับ
ครับก็ ขอขอบคุณนะครับท่าน รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลถลุงเหล็กนะครับท่าน
บ้านพลายครับวันนี้ ตำบลพลุงเหล็ก อำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับผม
ร้อยตำรวจเอกไพบูลย์นะครับพงวัน นะครับท่านก็ได้มาเบิ่งนะครับได้มาดูแลเพราะว่าเพื่อเป็นคนของ
ถึงเวลาแล้วครับ
ชุมชนนะครับ สาธารณะนะครับท่าน ศักดิ์ศรีนะครับแล้วก็
ตะคำบัตรหมานนะ
ท่าน
บัตรประมาณนี้ จรังมารวย
หลายๆท่านหลายๆคนนะครับที่ได้มาบ่ว่าจะเป็น
จรังวันดู ฮะ จรังมารวยเพปีรวย
พวกเป็นเพื่อน นะครับกับพี่กับน้องเฮา
บัตรเพ200 บัตรฟัง 100 ครับ
เดี๋ยวกันเด้อครับจะเฝ้าห่างแหเด้อมันสิเมื่อยแขน นะครับรอกับเมื่อมาบางหันเข้ามาบ่ทันฮอดกำลังฮอดบ้านน้องเล็กเนี่ย
9 โมงแล้ว กำหนด 9 โมงนะครับ ตอนนี้ก็ 9โมงแล้วกรรมการยังไม่ปล่อยเลยครับนี่
นะครับรอเขาจักหน่อยนึงก่อน นะครับ ท่านผอ.นะครับผอ.จิรพงษ์หงคำวันนี้ก็ได้มา ร่วมด้วยช่วยกันนะครับผอ.จิรพงษ์หงคำ
เซียนฟังไม่ค่อยมีครับวันนี้
นะครับก็ได้มา ซอยกัน
เซียนเพก็ได้อยู่ครับไม่แน่นมากพอดีพอดีครับผม
นะครับ อย่าเฝ้าห่างแหเด้อพี่น้องเด้อรอสัญญาณก่อนเด้ออย่าเฝ้าห่าง ช่วงนี้นะครับเวลากับประมาณ 3 โมงนะครับ3
กำหนด 9โมงครับแต่ตอนนี้ 9โมงแล้วฮะ
โมงแล้วนะครับ3 โมงประมาณ3 โมงกับ1 นาที นะครับ พี่น้องเฮานะครับอดใจรอจักน้อยนึงนะครับอดใจรอจักน้อยนึงนะครับก็ให้ทาง ท่านผอ.นะครับจิรพงศ์
กรรมการดึงเวลาครับผม
รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลถลุงเหล็กนะครับท่าน ศักดิ์ศรี นะครับ ได้มา
ตะคำ
เป็นผู้หลักผู้ใหญ่นะครับอยู่ใน
โอนคุเมสรกกราว ที่มาคุณปราบ
พิธีนะครับในตรงนี้นะครับพี่น้องจะเข้าห่างแหเด้อจะเข้าห่างแห
โอ้ยมารอคนคนเดียวอีกครับพี่น้อง
เดี๋ยวจะให้คณะกรรมการนะครับตรวจสอบอีกคนนึงให้โบ้ อยู่ในแพร่นะ มีเหมือนทุกคนบอ โบ้ลงไปตรวจเบิ่งถ้าบ่มีเขาขึ้นมาเลยเด้อ
ตามครับรอติดตามครับ
บ่มีเสียงคือบอก ก็บอกว่า เดี๋ยวก่อนเตรียมไว้ก่อน นะครับตอนนี้ก็3
พี่น้อง
โมงกับ 10 นาที3 โมงกับ
หลายเรื่องหลายความเหลือเกินวันนี้
10 นาที
ว่าจะได้ลงนี่
นะครับวันนี้ก็ ขอขอบคุณนะครับพี่น้องนะครับ
ที่ได้บอก 9โมงครับนี่ครับ
ที่ เพราะว่ามันเปลี่ยนเวลาใหม่คือผอ.เพิ่นบอกให้ฟังนะครับแต่ก่อนว่าจะเป็นวันที่2นะครับมาเปลี่ยนเวลาใหม่แน่
9โมง 11แล้วครับตอนนี้
นะครับ เดี๋ยวให้ผมไป นับ1 2 3คนเด้อ จังค่อยว่ากัน อ้าวจับแห
อ้าว
เตรียม
แล้วครับพี่น้อง
เดี๋ยวจะเข้ามาแล้ว
แล้วครับผม
อ้าวโอเคเอา
ลื่นๆเตรพอเฮยนี่
คือว่าแหแตกๆนะฮะคือว่าแหแตกครับแขกฮะ โอ้ย
โทรศัพท์ร้านโทรโมติด ไม่มีใครสาวครับตอนนี้ ตู ประชนครับประชนออก โอ้หนูบองสนายบองยุ่นต้วง <laughs> กรวบเต็มกรวบเต้ ได้ละปลาพี่น้อง อู้หนูบองชนะหนู ลูกจอเฮ้ยอู้ยเต้าหนู มีตัวครับมีตัวครับนี่ โอ้ มีแต่ปลานิดน้อย หน้าเตย เงือบ เมียคล่า มาลุ้นนะครับมาลุ้นนะอี นินใหญ่นินใหญ่ เรกเรก สั่งหน้าไตรเกิด ไตรจ้าไตรนี่ មានត្រីលេងថ្មី
ไม่เนี่ยมัน เนี่ยไปเนี่ย
ปลาบินปลาบิน ไม่มีปลาเลยครับพี่น้อง เรียบร้อยครับผม มันจะเรียบร้อยแล้วครับวันนี้
บอกหน้าน้องแบกกัน
ดูแฮนี่จะถูกไหม บอกว่ามีบึกด้วยนะครับนี่ บอกมีบึกด้วย นี่ มาตูปี ย่า ดอเส้น
ดอเส้นมาสนัน
อ๋อขึ้นมาสนันเอาอย่างบางปี โอ้เราแหมาเยอะครับนี่3 ตัวแล้วฝั่งคุ้มแล้วครับ100
ไม่ต้องมาสนันน้อยดอมเนาะ
ครับ จวด นี่ โอ้นี่ปลานิลน้อยเลย ปลาไม่ค่อยใหญ่ครับ นี่ไตรทำไมปีตูนหรือนี่ไตรทำไม โยยังมันเตราโน แต่โยยังมันเตรา ปลาปีเดียวประมาณนี้เลยครับ 3-4 กิโล ฮะ ตีเงียบเลย บอกถึงเมื่อเกรงไตรกอบพกกอบเวโน นี่ครับตัวใหญ่ ตัวกลางนี่นะ โคเจียไอ้ นี่เบิกปีกนี่
เด้อ
เงือบเตรไว้จอ ลูกปลาพันปลานี่
เลงตำตู้หลง เลงจ้างที่ตู้เลย
ตื้อตื้อ ตื้อ จากตัวแล้ว ดูกระตือจะถูกไหมนี่ สราวนุ่มสิ ลองดอกเส้น สนามมัดเลย
ปั๊มหัวนายอย่าทำซ้ำหรอก มือบ้านแล้วคอมดอกสลัม คอมดอกสลัมมืดละบาน
น่าเตยบึก
โลเลยเต้
หน่อยนาเนาะเตยบึก น่าเตยแต่คำ นะ
นั่นเลย นั่นเว้นปลาเหรอ
ตัวเก็บตัวเรื่อยๆ เตยตัวน้ำหมดตี ทำแรบิโอ
คอยดูเขาตัวมา
เลี้ยวไหลหรือวะ
บนลองปานเลย
บนอันให้พอง
ด้วย ไตรนะไตรนะท่า
พงรุย ฮะพงอ่ะ พงรุย
ตี ครึ่งจิล
แต่เมื่อบังเตรเองอยู่ตูบนะบังนี่ขมูเองเตร นี่โนบันเดลเตร เราสนมเลย
แต่กลุ่มจ้าเลยอะไร
เกรงจ้า เซกิงตัวข้างหน้าตกลงตัวร้อยอิดเลย
ไปทางตัว
บ้านตัวแต่เรงจูลวีนเอา บวชอีกแล้วบวชอีกแล้ว
ต้น
ดูยอบยอยอ
เป็นผู้ยิ่งผู้ใต้กตี
โอ้ ยอก็ยังไม่ถูกอีก
แต่ก่อนในบ้านพะไลทะล่มแหนี่จะอยู่ฝั่งขานฟ้าหลายเนาะแต่ปัจจุบันนี้ก็ถือว่าเฮาก็ได้เปลี่ยนแปลงไป
ปลาขาวน้อยครับหนึ่งตัว
มากลายเป็นผู้เบิงมากลายเป็นผู้แย่งมากลายเป็นผู้ให้กำลังใจกับพี่น้องที่บ้านต่างถิ่น ขอบคุณนะครับพี่น้องปองปายเส้นแห จากทางนะครับบ่ได้อยู่ในกลุ่มเฟซบุ๊กเพิ่นบ่ได้อยู่ในกลุ่มไลน์เพิ่นกับบ่ฮู้ปานใดเอาตามมาหูให้ได้ยิน
ช่วงนี้ไปทางไหนก็มีแต่บวชมีแต่บวช
มีพี่น้องเราเดินทางมาจากทางแกนดง จากทางอำเภอบันดาล จากทางห้วยราชเพิ่นบ่วานแหห้วยราชเพิ่นบ่วานแหส่วนใหญ่เพิ่นซื้อกินเนาะข้ามไปกระสังครับกับแถวน้องแสนพระมาไกลพระพาชัยแล้วก็เป็นทางด้านแล้วไปมาไกลๆโซนนี้แล้วก็ลืมไม่ได้ครับยางไม่ได้ท่านครับ อย่างโลเป็ดตอนถ้าอยากไม่ได้ก็ตรงนี้นะครับท่านห้วยราชบ้านเราเฉพาะอย่างยิ่งแล้วอำเภอเมืองบุรีรัมย์ครับวันนี้มากันเยอะวันก่อนเห็นลงอยู่ที่แจ้งให้ทราบว่าลงแถวนากลางนะครับ แถวนากลางเราก็มีบ่ออยู่หลายบ่อครับบ่อปูปลาบางนี่แต่บ่อที่ใหญ่ขนาดนี้ปัจจุบันก็เริ่มหาน้อยลงไปนะครับเริ่มน้อยเริ่มลงไปเลยเนาะพอดีพี่น้องเราเซียนแหมีแต่ปรมาจารย์นะครับเป็นไหนใดกันแน่บอก็ขอให้หมานทุกคนทุกท่านนะครับ
เสียนี้ครับเสียนี้
ผมเพื่อนน้องคืออะไรอย่างเคือ อยากได้นกเป็ดอยู่สัก จะไปผัด ทาวานแหนะครับนะบอท่านโคบอท่านเต็มของก็ดีมีนกเป็ดขายด้วยครับเด้อ นกเป็ดขายนะครับท่านครับ ตัวละ80 บาทครับเนาะตัวละ80 บาทครับ พอขายแพงมันหนักคนไหนคือขาย80 บาท อ๋อขายจากพี่แจกน้องเนาะนกเป็ดครับวันนี้ก็ให้กำลังใจกันนะครับสุขุสุขคนเป็นคนไทยครับหากันบางทีเราต้องบุญแนวอื่นเพื่อนก็ไปแต่ก่อนมีมวยเรามีมวยเราก็ชกกันบ้านนั่นบ้านนี่เดี๋ยวนี้วงการมวยคนหน่อยร่วมกันไปเบิ่งฟุตบอลนะครับเนาะฟุตบอลกว่าจะตัดทีก็นานๆทีบาทเพราะตอนนี้เขาได้มาอยู่วางนี่ครับได้มาเป็นชมรมแห ได้เป็นเซียนแห
สะดุ้งครับโยโอ้โยก็ยังไม่ถูกอีก
ปรมาจารย์แหก็ต้องยกย่องชมเชยครับในการวานครับการวานแหข้าพเจ้าก็อยู่กับลำน้ำอยู่น้ำมาตลอดครับน้ำมูล
ก็มีใครได้ปลาครับวันนี้ บัตร 200 เรียบร้อยเลยครับ
อยู่ลำห้วยพับนะครับเนาะก็อยู่ด้วยกันมาโดยตลอดคนก็เห็นพี่เห็นน้องเนาะได้กลับมาเห็นประเพณีดั้งเดิมเราแบบนี้ได้เห็นมาเห็นภูมิปัญญาท้องถิ่นครับแม้จะบ่ได้ปูได้ปลาก็ยินดีกับพี่อยากให้บอกไปรถเจ้าของมันเบียร์ซื้อยางผ่านหนาวับวับวับ
นี่ตัวใหญ่ตัวใหญ่
นะครับเอาไปยังครับบ้านนี้ลอตเตอรี่ครับลอตเตอรี่นะครับนะ
เร่งคุมแล้ว100ตัวหนึ่งนี่
ลอตเตอรี่กับนี่ จะเป็นหลายๆคนครับปกติอยู่บ้านพระไร่เฮากะ
แล้วคุมแล้ว
ลุกจากที่นอนไม่ได้เป็นทินแหล่ครับเนาะ
อย่าให้มันรวย
ทินแหล่เขาเดี๋ยวยินแต่เพลงสาวแหล่บ้านหน้านะสาวแหล่บ้านหน้าครับ
รองอย่างเตรบึกคอมโจตู ตัวอย่าง
ลองน้อยลองน้อย
แหล่บ้านหน้าครับเนาะ
มาได้ดิ
ปกติจะนอนส้มอยู่บ้านแต่พอได้ยินข่าวว่าจะมีการหว่านแหก็ลุกพะวอพะแว่ซาไซบึงกึ่งขึ้นมานี่ครับเพื่อการหว่านแหก็เป็นกลยุทธ์เป็นศาสตร์เป็นความสุข
เออดะทองเซินเร่ง
แบบหนึ่ง ของพี่ของน้องเอาวางได้บอกนะครับเด้อ จะประกาศให้พอท่านได้พอเป็นยังครับวางไปเรื่อยๆ
เรียบร้อย เสียนเบี้ยว
ตัวหนึ่งตัว
พอพวกเจ้ากำลังแข็งดีลอตเตอรี่ตัวไหนดีอย่าลืมนะครับลอตเตอรี่ครับ40นี่วางใด40แล้วมาวางนี่ครับ4นะครับเนาะบ่เห็นเหลือ
9โมงเวียนหมู
นารู้แล้ว
4004นะครับเนาะ
คุยใบคูดเนาะจุมันเนาะ กรอกหมูกี่คุยรู้กี่รถเด็กมาบานติด
ครับท่านผู้พันมาว่าการที่ซื้อเลขจะได้ให้ซี่เบิ้ลครับ
จอยนายโอ้นายนายเอ๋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 ยเทยลาบอกนารมาพลเนี่ยเวอโอมารำ
หน้าเตย ฮะ ถุง หน้าเตย นี่ทองเตยราทองนี่ เอ๊ะ <laughs> โอ้ลูกปลาพันปลา นูระบูดโอ้ท่านระบูดบัน
ไตรปุงแต่เล็กเดือนเมษาตา
มีปราบรุย
ฮะ
มีปราบรุย นะมือตูไตรนะดูตัวปลาหน่อยดิ เงบเอ้ย ด้วยเจ
เบอร์เลย
เจอกับติงบัตรเพลตรงปีนี้
เออ น่าไตรบึก
บัญชีมันเทวะ
เออ
นะ นะลึงมือสันนะลึงมือสันมั้
อะไรដាក់ស្រីខុសប្រាលឹងរួច
นะ
ធំ
เออนี่สนมเลย
យូធូបបីទូប្រារួច
រួចមួយ
ដាក់ថងខុស
<laughs> เลวเนาะ
អូបីទូមកស្អីប្រាដាក់ថងខុស
ទូធំណា
ជួយ
ตอนปีใช้ก็เดิมรุย คนนี้มานอยู่คนนี้มานอยู่เซียนทุงเซียนทุง
បងទឹកជ្រៅតង់ចាប់ចុង
เอา บางเนี่ยมันน้องว่าโนชเวงนกชดำ <laughs> บางตัวเนี่ยมันน้องว่าโน ซ้ายกับขวาวานโพรงกันวานไงได้ ดูดู
เอา
จวด
បងអាធុងយ៉ាងក៏พอបានដោះ
นี่กรบกวนเลยเฮ้ยนี่ เนี่ยปลาน่าจะอยู่ต่อนี่นี่
เฮ้ยไงบ้าน ยาอีละผู้ไง
<laughs>
สุดยอดตำรวจสาวสวยครับยกย้ายใส่ช่วยกันในรอบนี้เราทีมงานเด็ดของฝ่ายบอลไทย
นะ ว่างเปล่า บนเองเฮ้ยไปเลื่อนมาจงไงนี่ บนเฮ้ยเลื่อนมาจงไงนี่จอเซ็ตเมื่อกี้ที ห้าถุง โอ้ลูกปลามันปลาดิเลย
ลูกพันปลา ใบ เท
นี่กรวบนี่เลยนี่ดมนี่ กรวบไว้
ตี
ลวงมือวะ
ไทย
อย่างสุดท้าย
ยิงเหาะตอนหน้าตอนนี้
<laughs> นี่ท่านต้องเมียนโนนกวนลีแน่นอนเลยนี่ ปลาหางครับบ้านพะไลปลาหางใครมันเป็นคนๆใครได้ก็ได้ครับบางคนก็ไม่ได้ เรียบร้อยครับวันนี้
เป็นบึกคาร์
ครับพี่น้อง <coughs> เปลี่ยนถุงบกปลาหมดแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับเจอกันโบหน้า ไปที่ไหนกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม วันนี้สวัสดีครับผม
โปร